คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สี่ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับเบิร์ทุกคนมา มีที่ตั้งไหมครับพี่ได้ไหมฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อ่าหลายท่านคิดถึงนะครับผมภาพเสียงชัดเจนครับผมครับชมกันอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ยก็คอมเมนต์ด้วยเด้อนะครับผมฝากทางวันนี้มากันหลายๆช่องเนาะ
ก็ อยากฟังเสียง อืมอยากบ่แม่นแม่นบ่ได้เว้ากันก็ได้เห็นหน้าก็นอนหลับผัดว่าลางคนก็ได้
ครับผม
นี่ก็ก่อนที่ออกมาก็มีโทรมาอยู่ได้ย้ายหยังบุตรอยู่ทั้งสมุทรปราการ
อืม
เพิ่นก็โทร
ครับ
อ่าทีนี้มาเมื่อนี้ก็คือ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี อยากฟังเสียงที่
ครับอยากฟังเสียงคิดว่า
หรือว่าอยาก
เห็นหน้า
มาตามความฝันแน่บอก
ครับก็
ความฝันนี่คือสิเอาเป็นมือ สุดท้ายเราเป็นหยัง แต่ว่าคำฝันนี่เว่าเรื่องคำฝันฝันดีโพด
อืม
อืมก็ตามที่ปู่เพิ่นเคยเว้าอยู่
ครับ
อ่าเมื่อคืนนี่ก็ว่าได้ ในนิมิตคำฝันว่าเอา โชคไปให้
อ๋อ
เขียนใส่กระดาษห่ออย่างดีไป
ครับ
บากน้อยๆบัดเหี่ยวใส่บอลเอาขามาตีถือ หน้าเอิกว่านู่เมียขึ้นลูกขึ้นมามันนึกหาโตโศกก็บ่เห็นจำบ่ได้พอโต แต่ว่าก่อนที่แกล้งก็มาย้ำอีกอยู่
ครับ
แต่ว่ากันจะให้พ่อว่า ตัวใดเนาะ ตัวที่ได้ลูกหลานที่ได้เงินได้ทองมาสืบปุ๋ยสืบปานใส่เขาใส่น้ำ อ่าใกล้สิจ่อออกพรรษามาละ แห่งตาบุญท่านกับแห่งตาหลายเฮ็ดจังใดสิได้เงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดจังใดก็ได้อยู่ดอกบ่าวสาก
อืม ครับผม
เออที่มามื้อนี้ก็หลายๆช่องเนาะ
ครับ
อ่าก็บอกพี่น้องบอก เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อ ถ้าแม่นผู้ใด ตามปู่เฮา
อืม
เออบ่ถิ่มปู่เฮาเนี่ย
ครับ
พ่อเองหานก็ลั่นพันท่องให้
อืม
อางวดนี้พ่อมั่นใจเต็มที่
โอ้ ครับ
แต่ว่าจะให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์พอบ่ว่านะแต่ว่าฟังได้ว่ามั่นใจเต็มที่
ครับ
อืม
คนละแชร์ด้วยครับเด้อ
กูสิเตะสุยดังหมู่มึงอีกว่าซั่นเด้ เออวังขอนสิแจ้งนี่
อืม ครับ
บัดไปไปขอนสิแจ้งนี่ผัดไปกับ ไปกับแม่ซี่
อืม
อ่า แม่ซี่เพิ่นได้ยินปู่เว้าเพิ่นยิ้มยืนยิ้มอยู่ อืมก็เบิ่งแม่หยังเลข ได้ยินมาหลายๆหม่องหลายๆบอนหลายๆสำนักแล้ว ที่นี่ปู่เปิดช่องไว้แล้ว สิไว้ถ้าเสยดังหมู่เจ้าอีกก็ได้ เธอเบิ่งเด้อ หัน <laughs> หันใจไปไหนมันก็ตกมาใกล้ๆนี่เองแล้ววะ <laughs> มันบ่ไกลดอกจากปากมานี่แล้ววะ
ครับ
อืม มันก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลได้แนมเห็นอยู่ได้ลูกเพิ่นก็วางซั่น
อืม
คันแม่นว่า อ่ายัง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอีบ่อีพอคือเว้าจังซั่นเนาะ ก็พอเว้าตามนิมิตคำฝัน หาบางคนก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นนำ ก็สิว่ามันแม่นบ่อีพ่อพะโลเว้าบ่นอบ่พ่อบ่เคยสิเป็นจังซั่น เออตัวนี้ถ้าเพิ่นเข้าไปบอกไปหาไปเว้าพอจังสิ ฮู้บอกฮู้เว้าให้
ครับ
เด้อ
ครับ
อ่างวดนี้พ่อบอกว่า นี่ได้ได้กินกันแท้ๆ
อืม
เพราะว่าปู่ว่า กูที่เตะสุยดังมึงนั่นล่ะงวดนี้ ทั้งล่างทั้งบนซ้ำนะ
โอ้ครับผม
อืม ได้ แต่ว่า อันถามว่าคันแม่น เอฟ ซี ว่าอีพ่อพ่อเว้าเขาเข้าได้บ่มันก็เว้าได้อยู่ แต่ว่าพ่อก็ยัง คือความมั่นใจ เต็มร้อยนี่คืออยากให้รอเบิ่งมือบวงสรวงนะ
ครับผม
เบาสัก
ครับผม
อืม มันมันมันก็ยังบ่จักมือดอกเฮ็ดจังไดก็ทัน
อืม
หาบางคนก็สิว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจังซี่ย้านมา หาบ่ได้หาบ่ทันจังไดก็ต้องทันเพราะว่าเฮามาเฮ็ดช่วงนี่ล่ะช่วงซ้ำเคยเฮ็ดช่วงเช้านี่
ครับ
อ่าทำพิธีบวงสรวงคือว่าเฮาบ่ได้มาย้ำอีก เออเอามือเดียวปล่อยไปเลย อ่า พ่อก็สิบอกว่าหาให้ทันหาให้ได้
อืม
อืมได้อยู่ดอก พออาหารเล่นวางงวดเนี่ยถ้าผู้ใดบ่ปล่อยปูเฮาถิ่ม อ่าบ่หนีจากปูเฮาเฮ็ดจังไดก็ได้กิน
อืม
ก็คืองวดแล้วนี่เขาก็ บ้านเฮาก็หลายแต่คนบ่เข้าใจ อ่าปู่เพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกย้านแต่ลูกเอาบ่เป็นหกกับเก้ามันโตนำกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
อ่าก็แม่นบางคนก็สิว่าโอ้ย จานแมวไว้เฮียนมาจากไสเนาะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันก็แม่นอยู่เออตัวนี้พ่อก็บ่เถียงดอกเนาะ เออมันก็หลายคนหลายเว้าหลายคนหลายว่าเนาะอ่าไผก็โฆษณายาไผยามันล่ะแม่นบ่
อืม
อืมปุ๋ยนั่นดียานี่ดี
ครับ
อ่าพอเองตามพอสังเกตมาเนี่ย ตามพอซ่อมมานี่ เลขปูเนี่ย มันบ่ได้ห่างเป็นแขนเป็นว่าดอกครับ
ครับ
อืมเอาเป็นได้สุงวดเนี่ยคือจังแถวผู้จอกผู้เจ็ดนี่
อืม
อ่าเสียเลขก็บอกให้เน้นตั้ง หกสี่เก้าสี่แค่นั้นเอง อ่า นั่นผู้เจ็ดนี่จนได้ออกรถปอเทนเนอร์เอาล่องเมืองเถอะนะ ถือกันหลาย
ครับ
อ่าเขาอยากมากันทั้งบ้านเลยมันวะ หม่องอื่นก็บ่นำบ่บ่บ่เอา ติดตามเลขปู่อย่างเดียว
อืม
เขาย่านหนึ่งแต่ว่ามันจ่อมือย่านมันสิหาท่านบ่ท่าน ท่านอยู่ดอก เฮ็ดจังไดหมู่เฮาก็ได้เต้นอยู่น้ำดองดองอยู่ดอก
อืมครับ
อืม เพราะว่าพอกา สภาพร่างกายก็ฟื้นฟื้นขึ้นมาก็พอไปได้มาได้แล้วล่ะ พ่อบอกว่าบ่ต้องถอยหลัง
ครับ
อ่าอันใดที่มันดีมันชั่วเฮาก็บ่ต้องย้อนกลับไปหามัน
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่ามีแต่พอสิพาหมู่พี่น้องลุยหน้าอย่างเดียว อ่าคือเฮาไปเฮาก็ไปทางถูก เฮาบ่ได้ไปทางผิด น้องมองใดเฮาฮู้ว่ามันสิผิดมันสิมีหนามเฮาก็จะหลบหลีกออกไปใส่มัน
อืม
เออไปทางที่เฮาไปได้
สาธุ
ทางใดที่มันมีปัญหามีอุปสรรค พอคือสิบ่พาญาติพี่น้องไปดอก
ครับ
อืมไปด้วย ความบริสุทธิ์ใจอยากของ ก็คือสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนไผ
ครับ
อ่าเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความเมตตา อ่าด้วยความศรัทธา อ่าพี่น้องให้มาเล็กน้อยก็ซอยกันไปได้นั่นได้นี่ผู้นี้ได้นั่นผู้นั่นได้นี่ อ่าเว้าง่ายๆก็คือปวกปวกเนี่ยเพิ่นก็โตบ่ใหญ่เด้เพิ่นก็เฮ็ดบ่พอปียังได้ว่าซั่นซ้ำภูเขาพุ่นผู้นั้นหยิบผู้นี้บายอ่าผู้ใดมั่นผู้ใดขยันกับผู้นั้นได้ นั่นล่ะ แต่ว่าพอกับฟังฟังมาหลายๆหม่องหลายๆบอนล่ะเด้
อืม
อืมได้เข้ามาเกียบสิได้ครึ่งรอบล่ะ
ครับ
ทีนี้ยังแต่ห้องปูได้บ้าน อืมปูที่ตีปิ่นให้คนจังใดก็ถ้าเบิ่งเอา
อืม
อืมแก่ออกมามันสิเป็นตะกัวหรือเป็นทองคำกับหู เด้อ <laughs> ปูเพิ่นก็บอกว่านับตั้งแต่นี้ไป เพิ่นสิให้ไปตลอด
อืม
เออ ถ้ารอเบิ่งแต่ว่าได้ยินว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นสิ ซอย ประทัดมาอีกภูมิใจแล้วเด้
อืม
ภูมิใจก็สิว่าภูมิใจว่าในนิมิตคำฝันบ่นั้นออกมาว่าเขาสิไปทำพิธีจุดกับประทัดอยู่ทั้งนี้เนี่ย
ครับ
เพิ่นย่างรีบๆไปเลยเพิ่นดีใจ
อืมปู่เราดีใจ
เออกูสิไปนั่งฟังเบิ่งมันเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าที่นี่เพิ่นว่าจังได แล้วก็บ่ให้ไปย่ำ บ่ให้ไปสังเกต
อืม
บังกระโพกในหาง ประถอดประทัดบ่เอา
บ่เอา
บ่
ครับ
เออแนวนั้นบ่เอา คือเพิ่นสิให้อย่างเดียว อ่า
คือประทัดนี่ก็จุดแค่ในอันที่ปู่อยากฟังซื่อๆเนาะครับเนาะ
เออแค่เพิ่นอยากฟัง
บ่ต้องเอาตัวเลขง่ายๆบ่ต้องเอาตัวเลขของหางประทัด
บ่เพิ่นบ่ให้ไป เอออันที่นี่กับพี่น้องทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ทุกท่านก็ดี อ่าได้ยินเสียงพ่อเว้าแล้วมื้อนี้พ่อว่าท่านได้ฮู้เลขเด้อ เออว่าท่านได้ฮู้เลขฮู้เบอร์ดอกรอถ้าจากปากปู่ซะก่อน ให้สร้างให้หยังเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเพิ่นได้ล้างไม้ล้างมือ เออนั่งฟังนำกันจะแจ้งซะก่อน นี่คันเว้าไปว่าที่ว่าโอ้ยสร้างก็บ่ได้ยินนำว่าสิว่าอีก ให้ใจเย็นๆด้วยความบริสุทธิ์ทุกอย่างซะก่อน
ครับ
เฮ็ดเว้าหยังไปมันจังบ่มีหม่องขัดหม่องของหม่องข้างหม่องคา โอ้ยจานแมวกับปูขาวยังอยู่ สู่เพียพี่น้อง แม่นสิเก็บไข้ได้ป่วยปานใดก็ยังดันด้นมาเฮ็ดเพียพี่เพียน้องในย่าน เอฟ ซี ถามหา
ครับ
อ่าก็ถือว่าเพิ่นก็ดีดอกพอเจ็บไข้ได้ป่วยต่างถิ่นต่างจังหวัดเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจ เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกพอเอ้ยบ่มีผู้ใดดอกสิไปให้จน อ่ายี่สิบงวดก็เข้าถึงยี่สิบงวดบ่แม่นเทวดาเนาะ อ่า เอฟ ซี บางคนก็สิจ้องถ้าฟังเด้
ครับผม
อ่าบ่ต้องจ้องดอก
ครับ
เออเดี๋ยวบ่สิให้บาดพาดเหมือนเผินให้เบิ่งเด้อ
อืม
อ่าเพราะว่างวดนี้คือปู่เพิ่นบอกว่า ถ้าผู้ใดหนีจากหม่องนี้สิบ่ได้กินในโลกฟังแต่เพิ่นว่ากูสิให้ เออมันแนมเห็นกันอยู่นี่
อืม
ตากับดังนี่แนมเห็นกันพ่อไวๆอยู่นี่มันหนีบ่ไกลกัน เพิ่นเฮ็ดให้พ่อจังซี่
อ๋อเป็นจั่งซั้นบ่พ่อ อืม ครับ
ให้บ่ทันได้ เพราะว่าบ่ทันได้ฮอดมือ นี่ได้
อืม
อืม
อืม ครับ
สามหนึ่ง
อืม
นิ่งหยังล่ะ
สามหนึ่งห้า
ห้า
แม่น
ครับ
แต่ว่าไปมื้อคืนนี่ผัดไปจังซี่ได้บัด
ครับ
ไปมื้อคืน นี่
อืม
นี่
ศูนย์
อืมศูนย์
อืม
สามศูนย์
ศูนย์คืองอขึ้น
ก็นี่คือเก่า
อ๋อ
สามศูนย์ห้า
นี่ล่ะบ่ต้องไปยายหลาย
ครับ
อ่า เอฟ ซี ผู้ใดยันไปเหตุการณ์เหตุงานบ่ทัน
ครับ
ก็ไปเมียนเลยก็ได้
อืม
แต่พอเองพออยากล่อออกจากปากปูมือเพิ่นสิบวงสรวง อ่าว่าเพิ่นสิออกจากปากเพิ่นตัวใด
อืมผม
เนี่ยเละล่างเพิ่น
อืม ล่างหมดเลยครับ
นี่เพิ่นให้จังซี่
ครับ
อ่าบอกเออนี่
หก
แล้วกันนี่
หกสอง
อืม
อืม
ครับผม
แต่ว่าบัดสิมาเพิ่นก็ย้ำอีกเด้อ
ครับ
สิเป็นคือพอว่าบ่ว่ากูสิเตะสุยปากสุยดังมึงนี่ เพิ่นเพิ่นอวยไปนามบ่ มันสิเป็นหยังล่ะหกปัดว่า
อืม
มึงระวังนะมึงระวังนะ
อ๋อ
เออที่ลังกาเป็นสองเก่าเลยนะ
เฮ้ยงามโพดตัว
เออโอเค พองวดหนึ่งตีลังกาไปไหน
ครับ
ครับ
ฮาลา เอฟ ซี ก็อยาก เข้าเข้าผาดผาดเบิ่งเนาะ
ครับผม
อาทีนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจ เออจากปากพอไปแล้วเด้
ครับผม
แต่ว่ามือมันที่จาแจ้งแดงแจ๋คือสิเป็นมือบวงสรวง
อืม
อืม มาละมือนั่น ก็พอเองก็อยากเว้าอยากบอกอยากปล่อยให้มันเป็นทางการอยู่
ครับ
ให้มันจ้าแจ้งอยู่แต่ว่า คือ อยากรอถ้าฟังจากปากปู
ครับ
ให้มันชัดเจนสาอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนทุนเฮามันน้อยสิบ่ได้ไปย้ายหลาย เออสิบ่ได้ไปลงทุนหลาย
อืม ครับพ่อ
เด้อ อ่าทุนมันน้อย อืม เลขมันออกวันจันทร์
ครับ
อืม คนสิได้ เกาหัว เอาอีกแล้วเลขพี่บ่ายอย่างนอออกจังสี่เขาว่าอืมเบิ่งเป็นหยังครับอืม
มันจะได้เกาหัว
อย่าสุไปว่ามี แปดแปดเก้าเก้าอย่าไปว่าเด้อเลขมันนี่บ่ไปปานนั้นดอกเสียพอนี่
ครับ
มันสิหลังจาก วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ไปนี่ก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเลขมันก็ออก
ครับ
แต่ว่าเสียมันโนมาเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าสิเป็นวัน เพิ่นสิออกมาวันศุกร์ยามแลงเนี่ยวันเสาร์ยามแลงนั่นล่ะ
อืม ครับ
เออเพิ่นเลิกงานเพิ่นก็เมียนสิ่งเมียนของเพิ่นสิออกมา
ครับ
จังได๋ก็มาแท้ล่ะ มาฮอดนี่ก็ตื่นยามเช้าก็สิเป็นวันเสาร์แล้วเนาะ
อืม
เพิ่นสิได้มาจัดแปลงของนี่
ครับ
ปล่อยข่าวไป
อืม ครับ
เออให้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเขาโทรหาเราต่างจังหวัดเขาก็อยากมาเห็นหลาย
ครับ
เออเขาได้เลขนำเด้
อืม
ปล่อยออกไปซะให้พี่น้องทั้งใดเพิ่นสิมาเพิ่นก็สิได้ หูเวลา
ครับ
เพิ่นวางซั่น
คำว่ารอก่อนเนาะ
เออคือว่ารอก่อน แต่เพิ่นเว้ากับพ่อน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกมา ก็สิเป็นจังยามแลงวันศุกร์กันล่ะ
ครับ
ค่ำลงก็สิเป็น วันเสาร์จังซี่นะเพิ่นว่าซั่น
อืม
ก็ที่เพิ่นบ่อยากเว้าหลายเพิ่นอันมาแล้วพวกคนงานเพิ่นมันอยากมานำมาทุกคน แล้วบัดนี้มันก็เสียเวลางานเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิมาว่าสิไปไสเพิ่นก็สิมาแต่เพิ่นนั่นล่ะว่า แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากมาหลายทั้งภูเก็ตเพิ่นก็สิโทรติดต่อกันเอามั้ง
ครับผม
อืมนั่นล่ะ อันที่นี้ก็ขอให้พี่น้องก็รอใจเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับ
อ่าบ่จักมือดอกเดียวบ่จักมือเอง เดี๋ยวก็ได้ฮู้เดี๋ยวก็ได้เบิ่งกัน เออว่า ผู้ใดสิได้กิน ผู้ใดสิได้ปุ๋ยมาใส่ข้าวใส่น้ำ ก็รอเอามือนั่นล่ะเด้อ
ครับผม
อ่าให้พี่น้องมันสิบ่ได้ย้ายหลายโตอ่าคือลางบนแค่นั้นเฮากาก็สิบ่ได้ ใส่ จ่ายไปหลาย
ครับ
อ่าก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดีหาบางคนก็ได้ยิน อ่าอยากได้ยินเสียง อ่าว่าพ่อแมวเป็นยังไงเนาะดีขึ้นหลายหรือยังอ่าพ่อเองก็ละบอกสิบอกไปว่าเต็มร้อยแล้วล่ะ
ครับ
เต็มร้อยอยู่แต่ว่ามันก็ยัง อ่ายังบ่ทันมีกำลังใจปานใดเพราะว่ามันแต่ละมือเข้าง่ายกับบ่ทันตกท้องดอก มือนี้ก็อดเอาอยู่ อ่าฝืน เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน YouTube คือกันมาล่อดนก็เอ้ยอ่าเกรงใจเพิ่น อ่าย่านเพิ่นมา ล่อดน
ครับ
อ่าที่นี่มามื้อนี้พอเองก็ได้อ่าล่อถ้าเบิงมือบวงสรวงนั่นล่ะทุกหม่องทุกบอนก็ดีเฮ็ดจังไดกับพี่น้องก็ได้ต้องได้ซื้อได้หากัน เด้อ
ครับ
อ่าขอเบิ่งฟังจากปากปู่ให้มันชัดเจนซะก่อนมันสิบ่ได้ใส่ใจหลาย อาขขอนำเพิ่นนี่ก็คือมีดาล่างกับบนแค่นั้นเองเลขปู่ขาวเฮา อาทีนี้ก็ขอให้พี่น้องงวดสิฮอดที่ถึงก็ให้ร่ำให้รวยกันสู่คนสู่คนเด้อบัดนี้สาธุสาธุ
สาธุครับ
<coughs>